วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ไปพูดคุยกับเกษตรกรที่ปลูกมะเขือ
ใช่แล้วค่ะต้องเรียกได้ว่าเกษตรกรท่านนี้นะคะสามารถที่จะหาวิธีการในการที่จะลดใช้สารเคมีแต่กลับทำให้ผลผลิตของเขาเนี่ยมีปริมาณมากผลผลิตมีคุณภาพนะคะตอนนี้เกษตรกรท่านนี้เนี่ยได้เก็บมะเขือไป5เดือนนะคะปรากฏว่าได้รายได้ 800,000 บาทพี่กิฟต์
ทำยังไงคะปลูกมะเขือ
โอ้โห
5 เดือนได้ 800,000 เลยทีเดียว
ตรงนี้มีเทคนิควิธีการแน่นอนนะคะซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะต้องติดตามค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันหมู่ที่ 8 ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเราเองถือว่าประหลาดใจค่ะเพราะว่าเราได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงจากการที่เกษตรกรได้ทดลองใช้ปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกษตรกรประสบด้วยตัวของเกษตรกรเองแล้วก็ทำให้เกษตรกรเกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเรียกได้ว่าทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ดีกินดีได้เพิ่มมากขึ้นค่ะอยากจะขอเล่าเบื้องต้นนิดนึงนะคะว่าเกษตรกรท่านนี้เนี่ยเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือนะคะซึ่งเมื่อก่อนที่เกษตรกรท่านนี้จะสามารถที่จะได้ผลผลิตมากขนาดนี้ก่อนที่จะใช้ปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนเนี่ยนะคะผลผลิตของเขาก็ได้ไม่ตรงตามความต้องการค่ะแต่เมื่อมีนักวิชาการของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปเข้ามาให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำให้ใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนนะคะปรากฏว่า เกษตรกรท่านนี้นะคะสามารถเก็บมะเขือได้วันละถึง 4,000 บาททีเดียวค่ะแต่นอกเหนือจากนั้นนะคะณวันนี้ค่ะเกษตรกรก็ได้ใช้ต่อเนื่องนะคะจนณวันนี้นะคะทำให้เกษตรกรได้รายได้ถึง 800,000 บาทในภายในระยะเวลาเพียง 5 เดือนเท่านั้นค่ะและวันนี้ค่ะเราจะไปพบเกษตรกรเจ้าของพื้นที่กันค่ะคุณสมคิดเดชอินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสมคิดเดชอินนะคะตอนนี้ปลูกมะเขือในพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ครับ สี่ไร่ครับ
4 ไร่นะคะคุณผู้ชมแล้วทีนี้อยากจะให้คุณสมคิดเล่านิดนึงว่าก่อนที่จะได้ปลูกมะเขือพื้นที่4 ไร่ของคุณสมคิดนี่ปลูกอะไรมาก่อนคะ
ก็ปลูกมะเขือเนี่ยครับ
อ๋อคือเริ่มต้นก็ปลูกมะเขือเลย
ครับผม
ค่ะพื้นที่เดิมของคุณสมคิดเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
เมื่อสมัยก่อนที่ผมทำนะครับดินไม่ดี ดินเปรี้ยวดินเค็มดินมีกรด ปลูกแล้วต้นมันตายหมดครับ
คือปลูกมะเขือก็ต้นตายหมด
ต้นตายพอเริ่มออกลูกออกดอกก็เริ่มตายหมด
อ๋อมันเป็นโรคหรือยังไงคะ
พอดี มันผมก็ไม่ทราบเป็นโรคหรือเป็นไรแต่พอมีเจ้าหน้าที่เข้ามาที่อบต.เขาวังทองเข้ามาแนะนำ
ค่ะ
ว่าใช้กรดซิลิคอนตัวนี้ดีผมก็ลองมาใช้ดู
อ๋อตอนนั้นก็เลย
ก็ได้ผลครับผม
คือตอนแรกเนี่ยคุณสมคิดเองก็ไม่ทราบว่ามะเขือเป็นอะไร
ไม่ทราบครับผม
คือพอปลูกมาพอจะได้ผลผลิตก็กลับตายไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการก็เลยเคยใช้สารฆ่าแมลงอะไรพวกนี้หรือเปล่าคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ใช้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลครับ
ยังไงมะเขือก็ตายอยู่ดี
ตายครับ
ปรากฏมีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้คำแนะนำบอกว่าให้ลองแก้ไขปัญหาเริ่มต้นจากดินก่อนเลย
ครับผม ครับผม
ตอนนั้นเขาแนะนำปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนแล้วเขาแนะนำวิธีการใช้ให้กับเราไหมคะ
แนะนำครับ
เขาให้ใช้ยังไงคะกับมะเขือ
ก็ไร่หนึ่งรู้สึกว่าจะให้ใช้ 1 ลูกครับผม
ค่ะ2 ไร่ต่อ1ลูก
ครับผม
แล้วใช้ต่อเราใช้วิธีการให้ปุ๋ยแบบไหนคะให้ปุ๋ยกับมะเขือ
ใช้โรยเลยครับโรยตามโคนกกไปเรื่อยเลยครับ
โรยในช่วงไหนก่อนให้น้ำหรือว่าช่วงมะเขือ
ให้น้ำก่อนครับผม
ให้น้ำก่อน
ครับผม
แล้วเราใช้ตอนช่วงของที่มะเขือกำลังจะออกลูกหรือว่ายังไงคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับการปลูกนะครับการเพาะปลูกมันมีวิธีการเยอะนะครับมันต้องใช้เบี้ยใช้ถาดเพาะเป็นเมล็ด แบ่งมาเป็น1ต้น พอได้1ต้นแล้วเราก็มาทำดินให้ดี แล้วขุดหลุมห่างกันระยะประมาณ 60-70 เซน ต่อ1ต้น ใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนรองพื้น กำมือเนี่ย1กก2กก3กกนะครับ
รองพื้นในหลุมหนึ่งเนี่ยนะ 3 กำมือพอรองพื้นเสร็จก็เอาต้นลง
ครับผม เอาต้นลงครับ
แล้วให้ปุ๋ยอีกครั้งเมื่อไหร่
ให้ตอนประมาณสัก2 เดือนให้
2 เดือน
2 เดือนเริ่มให้พอเริ่มออกดอกก็เริ่มให้เลย
เราใช้ปุ๋ยสูตรไหนคะในช่วงนั้น
ก็ใช้ของบาจามาใช้บาจา
ค่ะ มาจา
ครับเลิกจากกรดซิลิคอนก็มาใช้บาจา
ค่ะ
ผมสลับกันใช้ครับผม ครับเมื่อก่อนนี้ผมใช้ยาฆ่าแมลงนะครับแมลงจะเยอะมาก เพราะมะเขือนี่เขาต้องเอาไปกินดิบแต่ตอนนี้ที่ผมใช้ปุ๋ยตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับยาฆ่าแมลง นี่ครับไม่มีหนอนกวนนะครับหาไม่มีนะครับหนอนพวกอะไรไม่มีเพี้ยก็น้อยนะครับ
แล้วที่คุณสมคิดบอกว่าสลับกันใช้เนี่ยเราพอหลังจาก2 เดือนให้บาจาไปแล้วเราเว้นระยะอีกเท่าไหร่แล้วมาใช้กรดซิลิคอนอีกคะ
ก็ประมาณ 6-7 วันกลับมาใช้อีก
อ๋อใช้อีกเยอะไหมทีนี้
ก็ใช้น้อยลงครับ
อ๋อค่ะแล้วสลับกันใช้เนี่ยให้กี่รอบกว่ามะเขือจะเก็บผลผลิตได้
สลับกันเรื่อยเลยครับผมสลับกันตลอดเลยครับ
มะเขือกว่าจะให้ผลผลิตเรานี่นานไหมคะ
ก็3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าแสดงว่าเกษตรกรเองก็พยายามที่จะหาวิธีการแล้วก็ใช้วิธีการนี้ทีนี้พอมาตรงนี้คงต้องถามคุณสมคิดบอกว่าใช้สลับกันไปเรื่อยๆแล้วก็เว้นระยะค่อนข้างที่จะถี่เหมือนกันเพื่อดูแลมะเขือ
ครับ ครับ ที่ ครับ
ดูแล้วการลงทุนเองก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
ไม่ใช่น้อยครับ
ไม่ใช่น้อย ผลผลิตมันได้กับคุ้มกับที่เราลงทุนใช้ปุ๋ยหรือเปล่าคุณ
คุ้มมากครับผม
คุ้มนี่คุ้ม
คุ้มเกินคุ้มครับผมการันตีได้เลยว่าตัวนี้ดีแน่นอน
ขนาดนั้นเลย แต่ก่อนที่ยังไม่ได้มาใช้นี่ผลผลิตเราเก็บได้ขนาด
แย่มากเลยครับ
ตก 4 ไร่นี่เราเก็บ
ไม่ ได้ไม่อย่างมากก็คือ30 300 โล400 โล
4 ไร่เนี่ยนะ
ครับ
แล้วพอหลังจากมาใช้แล้ว
ก็ประมาณ1,200 1,300 300 โลครับประมาณ
ขึ้น
ถึง 1,500 โล
โอ้โหเรียกว่าขึ้นกว่า5 เท่าตัวขนาดนั้นเลย
ครับวันนี้ก็เก็บไป1,000 กว่าโล
โอ้โหถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเกินคุ้มอย่างที่คุณสมคิดบอกที่คุณสมคิดบอกว่า
ครับผม
1,500 กิโลกรัมเนี่ยคุณสมคิดเก็บครั้งละต่อวันหรือว่าต่อเดือน
2 วันเก็บครั้งครับ
2 วันเก็บครั้งได้
ครับผม
1,500 กิโลกรัม
2 วันเก็บครั้งครับ
แล้วอย่างมะเขือนี่เขาเก็บได้ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องตลอดครับ
พอเขาโตแล้วนี่เก็บได้ต่อเนื่องตลอด
อายุการเก็บเกี่ยว1 ปีครับ
อ๋อเรียกว่าลงทุนแค่นั้นแต่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย
ครับ ครับผม
ทีนี้ในช่วงระยะเวลาตลอดทั้งปีเนี่ยเราต้องใช้ปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนในการที่ดูแลเขาด้วยไปตามระยะอีกหรือเปล่าคะ
ตลอดครับผมต้องใช้ไปเรื่อยๆ
ก็คือดูแลเขาไปเรื่อยๆทีนี้ต้องถามนิดนึงตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าตั้งแต่คุณสมคิดใช้ปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนมาเนี่ยบอกว่าปัจจุบันนะคะในรอบ5เดือน
ครับอย่าให้เขาขาด ครับ
ในรอบของการเก็บผลผลิตทำรายได้ถึง 800,000 บาท
ครับ
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้ครับผม
โอ้โห
บางครั้งไป ราคาดีก็ มันเป็นตลาดแล้วแต่ตลาดนะฮะ
ค่ะ
ถ้าตลาดราคาดีก็ได้ดีเมื่อรุ่นที่แล้วได้ถึง
อืม
ถุงละ200กว่า220
ถุงหนึ่งนี่กี่กิโลคะ
โล โล
5 กิโลกรัม
ครับ10ครับ
อ๋อ10 กิโลกรัม
ครับ
ได้สูง
250โล 25 บาท
อืม ค่ะ
ไป3 ตันกว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
โอ้โหเกษตรกรเรียกว่ารับทรัพย์กัน ได้เรียกว่าแทบจะทุกวันเลยเพราะว่าคุณสมคิดว่าเก็บได้
เคย ชุดนี้เคยเก็บได้เต็มที่1,700 โล
ค่ะ
เนี่ยเป็นไง
โอ้โห แปลงนี้เลยนะคะ
1,700 ครับ
และอย่างนี้เนี่ยต้นมะเขือหลังจากที่เราเก็บผลผลิตได้แล้วเนี่ยในรอบ1ปีคุณสมคิดก่อนที่จะมีการลงต้นใหม่ก็จะต้องปรับปรุงดินด้วย
ปรับปรุงครับตอนนี้ผมเริ่มปลูกใหม่แปลงเก่าแล้วครับเริ่มปลูกแล้วครับ
ผง อ๋อเริ่มปลูกอีกแล้ว
ใช้ตัวเก่าใช้ปุ๋ยตัวเดิมใช้กรดซิลิคอนผง
ใช่ ค่ะ
ปูพื้นก่อนแล้วไถกบ
ค่ะ
แล้วก็เอากรดซิลิคอน เอาตัวของ LD
ค่ะ
ใส่ รองพื้น
เพิ่มเติมเข้าไป
อีก3 เดือนมาถ่ายใหม่ครับผมให้มาดูใหม่กล้าท้าอย่างนั้นเลยครับ
<chuckles> ค่ะดีขึ้นแน่นอน
ดีแน่นอน
ทีนี้อยากจะถามนิดนึงว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ดีขึ้นไหมความสุขที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
ถามว่าดีไหมนี่ผมตอบได้เลยว่าถ้าอย่างนี้ไม่ดีผมไม่รู้จะตอบยังไง <laughs> มันสุดๆไปแล้วครับ
ค่ะความสุข
เมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรทำกินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ต้อง กินเหล้าเมายาไปทั่วไปหมดเพราะทำอาชีพอะไรก็ไม่ได้เลยทำแล้วก็ล้มละลายหมดมารุ่นนี้ผมได้ดีหมดเลย
ค่ะ
ทำชุดไหนก็ได้ดีหมดสองแปลงเลยครับ
ค่ะเหล้ายาก็เลยไม่
เลิกไปหมดเลย
โอ้โห
ตัดเพื่อนตัดหมู่ไปหมดเลย
ค่ะเรียกว่าเกิดความสุขทั้งกับตัวเองแล้วก็ทั้งกับครอบครัว
ครับ ผมไม่ไปไหนเลยครับผมไม่เคยไปไหนผมมุ่งอยู่ในไร่อย่างเดียวเลย
มีความสุขกับมะเขือ <chuckles>
ครับกลางคืนผมก็มาดูนะครับเป็นเวลาผม
ค่ะ
จะมาดูเขาตลอด
อืม
เพราะปลูกเขาเนี่ยต้องดูเขาต้องดูแลเขาด้วยต้องรักเขาด้วยว่าเขาชอบอะไร
ค่ะ
เขาขาดธาตุอะไร
ค่ะ
เพราะของเขานี่เขามีหมดครบทุกธาตุเลยครับ
ค่ะ
ผมดูแล้วนะฮะมันมีครบทุกอย่างเลย
เรียกว่า ดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ
ตอนนี้เราแนะนำเพื่อนบ้านบ้างไหมคะ
ก็มีแนะนำหลายเจ้าแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างเขา
เขาก็ ตอนนี้เขายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่พอเขามาเห็นของผมเขาก็ ผมเอาตัวอย่างมาให้เขาดูเลยเอาปุ๋ยมาให้เขาดูด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เราไปให้เขาลองให้มันแตกต่างกันยังไงกับ ของตลาดกับของผมไปให้เขาดู
ค่ะ
ลองปลูกดู
ค่ะ
สรุปแล้วเขามาสั่งอีกมาสั่งที่ศูนย์นี่ไปอีก
อืม ค่ะน้ำหนักต่อลูกของมะเขือของคุณ
น้ำหนักดีมากครับ
ลูกใหญ่เลยไหมคะ
ใหญ่ครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ
โอ้โห อ่า
ดูลูกได้นะครับ ผมกล้าท้าเลยกล้ายืนยันเลยว่าของเขานี่แน่นอนจริงๆนี่ผมเก็บไปเมื่อเช้าเลยนะครับถ้าไม่เก็บจะยิ่งกว่านี้ นี่เก็บผลผลิตไปแล้ว แล้วดูดินได้นะครับดินเมื่อก่อนนี้ดินเป็นดานเป็นแข็งแต่นี้ไม่ใช่นะครับดินร่วนซุยนะครับ ดินร่วนซุยจับตรงไหนก็ร่วนทั้งนั้นนะครับ ดูได้เลยนะครับดูลูกนะครับ นี่เก็บไปแล้วนะฮะเก็บไปแล้ว เก็บไปเมื่อเช้านี้เอง1,000 กว่าโล แล้วสวยมากนะครับสวยมากของผมตลาดติดตลาดนะครับ
ค่ะ โอ้โหอย่างนี้นี่เกรดถ้าในตลาดนี่เขาถือว่าเป็นเกรดใหญ่ไหม
อันนี้เกรดดีครับนะครับ
อ๋อลูกใหญ่มาก
อันนี้เก็บไปเมื่อเช้านี้ครับนี่เก็บไปเมื่อเช้านี้เองนี่ก็ยังหลงเหลืออยู่
อือหือ
ปกติจะเต็มเลยเป็นกล้ามเลยดกอ่ะ
ค่ะถือว่าลูกใหญ่มากแล้วก็มีตอนขายนี่เราคัดเกรดขาย
คัดเกรดครับผม
อ๋อลูก
ลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเอาคัดให้เท่ากันหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
เท่ากันให้ไม่ให้มีตำหนิมีอะไรมันจะไม่คละครับ
คือเราไม่ขายคละแน่ๆ ค่ะถือว่าได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ความสุขก็เกิดขึ้นกับคุณสมคิดด้วยนะคะเหล้ายาก็เรียกว่าเลิกไปหมดเลยแล้วก็สร้างความสุขให้กับทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวรวมทั้งตอนนี้ก็กำลังขยายความสุขไปให้เพื่อนบ้านนะคะกำลังแนะนำกันต่อท้ายที่สุดอยากให้คุณสมคิดฝากถึงเกษตรกรทางบ้านที่รับฟังอยู่ถึงว่าเราจะมีวิธีการสร้างสุขให้กับเราแล้วก็พืชที่เราปลูกกันยังไงดีคะ
ครับผม เลือกเลยครับ ครับผม ครับเมื่อก่อนนี้ผมไม่มีอะไรเลยครับผมก็มาทำมะเขือนี่เนี่ย ช่วงที่ตลาดดีผมได้ราคาดีผมก็เก็บเงินไว้สะสมไว้ไปซื้อรถได้คันหนึ่ง หน้าคนอื่นน่าจะใช้อย่างผมบ้างนะครับใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนตัวนี้ ถ้าอยากจะ มีชีวิตอย่างผมก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ทาง วิทยากรที่เขามาแนะนำพยายาม สนใจเรื่องปุ๋ยเนี่ยเพราะเขามีความรู้มากๆเพราะพวกชาวบ้านเองไม่รู้นะครับว่าปุ๋ยเนี่ยคือปุ๋ยมันเป็นมายังไง ต้นสายมันมายังไงแต่ของเขามีกรดซิลิคอนแน่นอน เพราะดินเป็นกรดเป็นด่างพวกเราก็ไม่รู้ครับชาวบ้านผมเชื่อในตรงนี้ว่าเขาแก้ปัญหาได้เสียดายจริงๆครับผมที่เจอบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปช้าไปหน่อยถ้าเจอเร็วกว่านี้นะครับผมรวยไปนานแล้วครับ ผมขอแนะนำเพื่อนฝูงทุกคน ให้มาใช้ปุ๋ยตัวนี้ถ้าใช้อย่างผมแล้วจะรวยและท่านก็จะเลิกกินเหล้าเมายาครับผมขอบคุณครับผม
ที่พี่คุณสมคิดพูดเมื่อสักครู่นี้มีใครบังคับให้พูดหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มีครับผมพูดจากใจจริงครับ
<laughs>
จากตัวผมเองครับผม
ค่ะประสบการณ์ตรง
ครับผม
ถ้าของเขาไม่ดีเราก็คงไม่กล้าการันตี
ไม่กล้าแล้วครับ
<laughs> แบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรเองก็คงอยากจะเผื่อแผ่แล้วก็บอกสิ่งดีๆต่อให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวยังไงแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะคุณสมคิดถ้าหากว่าผลผลิตดียังไงคงจะได้มีโอกาสติดตามแล้วก็พูดคุยกันต่อนะคะขอบพระคุณ
ครับผม ครับมาเดี๋ยว มาแปลงใหม่ได้เลยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วง ไม่ต้องห่วง การปลูกพืชไร่ทุกๆ ชนิด เช่นข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ ใช้หมอพืชผัก พืชไร่ชนิดน้ำ ไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี 2 สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร 2 ใช้เร่งลูก เร่งหัว ป้องกันโรค 1 ลิตร สามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผัก พืชไร่ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ 180 ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร 875 บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร 074-357727-30
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งรวงป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆ เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมาก ใช้แล้วข้าวไม่ล้ม เมล็ดแกร่งน้ำหนักดี ผลผลิตเพิ่ม 1-2 เท่าตัว เกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็ว สูตร 2 แก้ปัญหาผลร่วงผลลีบ 1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง 10 ไร่ ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดี ยังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอ เพิ่มผลผลิตปาล์มจาก 3 ตันเป็น 8 ตันต่อไร่ต่อปี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโต สูตร 2 ใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง 10 ไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุ 35 ปียังกรีดได้ดี มีผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทน หมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่
คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว สามารถผลิตอ้อยได้ถึง 30 ตันต่อ 1 ไร่ แถม CCS เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งหัวและป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว ปลูกเพียง 6 เดือนก็ขุดมันขายได้เลย แป้งเยอะ 15 เดือนสามารถปลูกมันได้ 2 ครั้ง เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร 2 ใช้เร่งดอกเร่งผล ป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรทั่วลาพึ่งพาสมใจ